สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับอ้าววันนี้นะครับผมผมก็มาอัปเดตเน็ตเต็มสปีดก็จะเป็น โปรออกมาใหม่นะครับผมเป็นเน็ตแบบเต็มสปีดนะอ่ะย้ำอีกทีนะครับเน็ตแบบเต็มสปีดนะครับไม่ใช่เน็ตไม่อั้นนะตัวนี้ไม่ใช่เน็ตไม่อั้นนะครับอ่าก็จะมีด้วยกันอยู่สามแบบนะครับที่ออกมาใหม่กันเลยนะครับเรามาดูตัวแรกกันดีกว่านะครับผม ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นเน็ตเต็มสปีดนะครับสามารถใช้ได้ปริมาณแปดกิกะไบต์นะครับในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมและก็สามารถใช้ได้ยาวนานสิบห้าวันนะครับอ่าราคานี้ยังไม่รวมภาษีนะครับผมก็เติมเงินเลยเลยขึ้นไปหน่อยนะครับสักประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับมันจะมีค่าภาษีอยู่นิดหน่อยนะอ่าถ้าใครชอบเน็ตเต็มสปีดนะครับแปดกิกะไบต์นะ ใช้ได้นานสิบห้าวันก็กดตามนี้กันเลยนะครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันสามเก้าเจ็ดศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปรเน็ตเต็มสปีด ใช้ได้แปดกิกะไบต์นะครับในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทราคายังไม่รวมภาษีนะสามารถใช้ได้นานสิบห้าวันนะครับผม อ่าเรามาดูตัวที่สองกันดีกว่านะครับตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นเน็ต สิบสองกิกะไบต์นะครับผมสามารถใช้ได้นานเนี่ยเจ็ดวันนะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับอ่าตัวนี้ก็จะได้เน็ตเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าวันการใช้งานเนี่ยก็จะเหลือแค่เจ็ดวันนะครับถ้าใครชอบนะเน็ตสิบสองกิกนะครับแบบเต็มสปีดใช้ได้นานเจ็ดวันนะครับก็กดตามนี้เลยนะกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันสามเก้าหกเก้าสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปร เน็ตเต็มสปีดใช้งานได้สิบสองกิกะไบต์นะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานเจ็ดวันนะครับในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะก็เติมเงินเลยๆขึ้นไปหน่อยนะครับ เรามาดูตัวสุดท้ายกันดีกว่านะครับก็จะเป็นเน็ตเต็มสปีดนะครับยี่สิบห้ากิกะไบต์นะครับยี่สิบห้ากิกะไบต์นะใช้ได้นานสิบวันนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับถ้าใครชอบเน็ตเต็มสปีดนะครับยี่สิบห้ากิกะไบต์นะก็กดตามนี้เลยนะครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันสามเก้าเก้าแปดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปร เน็ตเต็มสปีดยี่สิบห้ากิกะไบต์นะครับสามารถใช้งานได้สิบวันนะในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเหมือนกันนะครับผม อ่ะโปรเนี้ย ถ้าใครสมัครโปรนี้นะครับ ยี่สิบห้า กิกะไบต์นะครับเขาก็จะแถมให้อีก ห้า กิกะไบต์นะครับรวมเป็น สามสิบ กิกะไบต์นะสามารถใช้ยาวนานได้ สิบ วันนะครับอ่าถ้าใครชอบเน็ตเต็มสปีดนะครับอ่าไม่ชอบอืดอาดยืดยาดนะครับแต่ว่ามันจำกัดปริมาณการใช้งานนะสามตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบเน็ตความเร็วนะครับความแรงนะเออก็เอาไปลองใช้เอาไปลองดัดแปลงให้เข้ากับตัวเรานะครับ ให้เหมาะสมในแบบการใช้อินเทอร์เน็ตแบบเราๆนะครับแบบเรานะ ถ้าใครชอบก็ลองจัดกันไป นะจ๊ะ